ซีแซนซัน เป็นโรงแรมที่ติดทะเลนะบริเวณสระว่ายน้ำค่ะ กว้างมากเลยก็มีจุดที่ให้ถ่ายรูป รถรับส่งห้องพักนะคะ มีตู้เซฟ ตู้เย็นค่ะ เป็นห้องน้ำสุขภัณฑ์แปรงสีฟันไดร์เป่าผม เฮลิคอปเตอร์น่าจะใช้ไม่ได้แล้วค่ะ
เขาให้ขึ้นไปถ่ายรูปได้ไหม
เขาเหมือนแบบเอามาเป็น prop ถ่ายรูป โซฟา ห้องพักสบายนะคะ ออกจะโทนเทาๆค่ะ สีเทาแต่ที่นอนนุ่มเลยนะคะปลอกหมอนกับผ้าปูที่นอนสะอาดมากเลยค่ะ มีน้ำดื่มให้ค่ะ สระว่ายน้ำโรงแรมซีแซนซันหัวหินค่ะ ซีแซนซัน สระว่ายน้ำห้องพักนะคะ นี่ห้องน้ำนะ ห้องนอนนะคะ ที่นอนก็นุ่มน้ำค่ะ สุขภัณฑ์ที่โรงแรมซีแซนซันนะคะ บรรยากาศโซนอีกโซนหนึ่งของโรงแรมค่ะ มีหลายโซนนะคะ ด้านนั้นเป็นห้องอาหารค่ะ มีพื้นที่ให้นั่งบริเวณหน้าชายหาดนะคะ อาหารเช้าโรงแรมซีแซนซันสำหรับผู้ที่มาพักนะคะ ฟรีค่ะ จะมีมุมสลัด มีผักต่างๆนะคะ ผักสดแล้วก็ธัญพืช ไข่ต้มค่ะ แตงโมผลไม้นะคะ นมน้ำส้มน้ำดื่มค่ะกาแฟสดค่ะ เลือกได้ตามชอบนะคะขนมปังทาเนยนะคะ ทานมเบเกอรี่ค่ะ แล้วก็ซีเรียลไข่กวนค่ะก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นน้ำแดงนะคะ สั่งได้เป็นไก่ฉีกค่ะ เปิดหม้อโอ้ผัดแฮมค่ะ มีพริกน้ำปลาค่ะ มักกะโรนีผัดไข่ เดี๋ยวเปิดดูนะคะ อู้น่ากินมากเลยค่ะ พะแนงไก่ แกงเพชรบุรีอร่อยนะคะ เมนู breakfast แฮมไส้กรอกค่ะ ไข่ดาวแบบสุกหรือว่าไม่สุกนะคะ ถ้าใครชอบไข่ต้มก็ได้ค่ะ โอ้ยเมนูข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มหมูค่ะ เปิดชุบ อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรุงแยกนะคะ เมนูอาหารเช้าฟรีสำหรับผู้ที่มาพักค่ะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ มีข้าวต้มค่ะ แล้วก็กาแฟสด บริการรถกอล์ฟนะคะ ของซีแซนซันค่ะ เพราะว่าแต่ละตึกเขาอยู่ห่างกันนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเขาพาไปเลยค่ะ ไม่ต้องเดินนะคะ เมื่อย กว้างมากเลยนะคะ ของซีแซนซันมีมีหลายอาคารเนาะ ล็อบบี้โรงแรมค่ะ รถกอล์ฟค่ะ เด็กเล่น สระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ กว้างค่ะ เล่นน้ำ มีคนด้วย ซีแซนซัน